ช่วงนี้ประเด็นไทยกัมพูชาร้อนอีกแล้วนะพี่สำราญค่ะ
ยังร้อนอยู่ที่ชายแดนนะครับขณะที่ในกองทัพบกวันนี้นาทีนี้น้องเหมียว
ค่ะ
ทางห้าเสือทบผทบ ผบนสสนปอแม่ทัพกองทัพภาคที่
ค่ะ
2ก็มากันอยู่ที่ทบนะครับก็ทำพิธีส่งอุทิศส่วนกุศลให้กับนักรบทหารหาญที่สูญเสียชีวิตไปนะครับในการสู้รบ 24 กรกฎาคมถึง 25 สิงหาคม 23 สิงหาคมที่ผ่านมานะ ขณะที่แนวรบด้านตะวันออกตรงโน้นแหละครับศรีสะเกษสุรินทร์เมื่อวานนี้ก็หึ่มๆกันอีกแล้วใช่ไหมครับ
มีเสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะมีเสียงระเบิดด้วยนะคะและมีข่าวว่ากัมพูชาพยายามยั่วยุสถานการณ์ตอนนี้น่ากังวลแค่ไหนเราจะร่วมพูดคุยกับท่านพลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์อดีตหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการพิเศษสรพนะคะตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านนันทเดชครับ
สวัสดีครับคุณสำราญคุณหมิว
ก็นี่เขาขนรถถังมาอีกแล้ว ทั้งช่องตาเท่า แล้วก็รวมทั้งที่ แถวช่องกลาง พนมดงรักน้องหมิวนะฮะ คือ
รถถังยังยิงได้ป่ะไม่รู้
เขาเติมกำลังอ่ะก็เป็นสัญญาณที่ชัดเจนแล้วก็ในเพจของกองทัพภาคที่2กองทัพบกทันกระแส
ครับ
ก็โหมข่าวเรื่องนี้คือเตือนประชาชนให้ระมัดระวัง ท่านนันทเดชประเมินสถานการณ์ยังไงครับ
การเคลื่อนไหวของรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยครับที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนย้ายอาวุธหนักตามที่คุณสำราญพูดเนี่ยนะครับ การเพิ่มเติมกำลังทหารหรือการอพยพ ประชาชนและครอบครัวทหารออกจากพื้นที่
ครับ
ถือได้ว่าเป็นสิ่งบอกเหตุอย่างหนึ่งนะครับ ว่าฮุนเซนอาจจะก่อเหตุรุนแรงขึ้นมาได้ แต่ก็เป็นการก่อเหตุ ที่เหลือเชื่อเป็นการก่อเหตุเพราะว่า จนมุมจริงๆนะฮะ มันก็มี สิ่งที่เรา คิดกันว่า ทำไมฮุนเซนถึงอาจต้องก่อเหตุขึ้นในระยะนี้
ครับ
หนึ่ง มันเป็นช่วงรอยต่อระหว่าง การเปลี่ยนผ่านของรัฐบาล
รัฐบาลไทยนะ
นะครับ แล้วก็การเปลี่ยนผ่านของแม่ทัพภาคและผบ.เหล่าทัพต่างๆกัมพูชาคิดว่าคงเป็นโอกาสเป็นช่วงที่ดี อันที่สองก็คือที่สหประชาชาติมีการประชุมใหญ่ นะครับจะหมดวันที่29นี้ ถ้าเผื่อที่ประชุมใหญ่ถ้าเผื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นก็คิดว่าที่ประชุมใหญ่สหประชาชาติเนี่ย คงลงมาหย่าศึกโดยเร็วที่สุด นะครับหรือปัจจุบันนี้ หรืออาจคุณอันวาซึ่งเป็นประธานอาเซียนอาจจะขอร้องทางสหประชาชาติลงมารีบห้ามศึก ในการห้ามศึกครั้งนี้โอกาสการเจรจา เพื่อ หาทางเปิดชายแดนน่าจะมีมากขึ้น
อ๋อ
นะครับ
ครับ คือก่อเหตุให้มันเกิดตูมตามตูมตามขึ้นมาแล้วก็มีประเทศที่สามที่สี่ก็จะ
ครับ
มายุติศึกแล้วก็ทำให้สถานการณ์มันคลี่คลาย
มันอยู่ในช่วงดีพอดีนะอยู่ในช่วงของการ
อ๋อ
ประชุมใหญ่สหประชาชาติซึ่ง ทางกัมพูชาก็มีตัวแทนอยู่ทางประเทศไทยก็มีตัวแทนอยู่ที่สหประชาชาติแล้ว
ครับ
นะครับ แล้วคุณอันวาก็มีบทบาทในฐานะประธานอาเซียน คุณ อันวาอาจจะ รู้เห็นเป็นใจกับกัมพูชา
อืม
นะครับก็พาเอาเรื่องนี้เข้าไปให้สหประชาชาติช่วยไอ้นั่นหน่อยแต่ถ้าเผื่อไม่มีเหตุการณ์เป็นปกตินะครับ
ครับ
คุณอันวาก็เอาเข้าอยู่แล้วนะครับเรื่องนี้เอาเข้าสู่
อ๋อ
เตรียมเอาเข้าอยู่แล้วแต่ถ้าเอาเข้ามันก็ไม่มีผลอะไรก็เป็นการพูดธรรมดา
แต่ถ้ามีเหตุการณ์ประกอบหน่อยมันจะ
นะครับ
ดูขลังขึ้นมานิดหนึ่ง
ผมคิดว่าเนี่ยคุณเซนอาจจะตัดสินใจใช้ช่วงเวลาเนี่ยซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดเราทางกองทัพไทยก็ยังอยู่ระหว่างการเปลี่ยนผ่านทางรัฐบาลก็อยู่ระหว่างเปลี่ยนผ่าน นะครับ
ดังนั้นถ้าจะทำก็ต้องวันนี้วันพรุ่งนี้แล้วสิ
ครับถ้าเผื่อจะทำจริงๆก็ต้องวันนี้วันพรุ่งนี้
เพราะว่า UN เนี่ยเขาจะ สิ้นเดือนเขาก็เลิกแล้วเนี่ย
หมดวันที่29เองอะหมดวันจันทร์
เขาเริ่มประชุมก็26วันนี้
ใช่ใช่ดังนั้นก็รอวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
แต่ท่านนันทเดชคะด้วยองค์ประกอบณตอนนี้เนี่ยมันคือฝ่ายกัมพูชาที่ยั่วยุแล้วก็ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงเขาจะเอาอะไรไปอ้างกับที่ประชุม UNGA เหรอคะเพราะเขาเป็นคนละเมิดข้อตกลงนะคะ
พอไปถึงนั่นก็กลายเป็นเราละเมิดหรือต่างฝ่ายต่างทะเลาะกัน มันพอไปถึงนู่นนะมันพิสูจน์ยาก
อืม
นะว่าใครเป็นคนยิงก่อนใครเป็นคนไม่ยิงก่อนมันเขาก็กล่าวหาว่าเรายิงก่อน
อ่า
ใช่ไหมเราก็บอกว่าเราไม่ได้ยิง มันเป็นเรื่องยากนะครับมันเป็นเรื่องยากที่จะพิสูจน์ว่าใครเป็นฝ่ายเริ่มก่อน
ตอนนี้เท่าที่ทราบนี่เขาไปยื่นแล้วนะที่
ใช่ไหมฮะ
UN นะ
ครับ
เอกสารเริ่มปลิวว่อนแล้วที่ประชุม UN เนี่ย นะ ก็เหลือแต่ว่าเสียงปืนเท่านั้นแหละที่ยังไม่ดังรัวๆที่ชายแดน
ครับ
ดังนั้นมันต้องสร้างเหตุการณ์สร้างฉากประกอบหน่อยอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ มันก็มีปัญหาต่อไปว่าทำไมฮุนเซนเนี่ยรู้ว่า เพื่อรบต่อไปก็ต้องแพ้เราแน่และอาจจะถูกเรารวบดินแดนเพิ่มเติมขึ้นมาแต่ฮุนเซนเนี่ยต้องเสี่ยง
อืม
นะเพราะว่าถ้าเผื่อฮุนเซนปล่อยสถานการณ์ยืดเยื้อไปแบบนี้เรื่อยๆเราปิดด่านไปเรื่อยๆ
อืม
นะ เพราะตัวนายกรัฐมนตรีคนใหม่คือคุณอนุทินนะก็ บอกออกมา แบบไม่เปิดโอกาสให้ฮุนเซนแก ไอ้นั่นเลยบอกว่าก็จะโอนอำนาจอันนี้ของรัฐบาลเนี่ย
ครับ
ไปให้ทหารคือให้ทหารเป็นฝ่ายนำทางการเมือง
อืม
นะคุณอนุทินเองจะเป็นคนเรื่องพูดเรื่องดูเรื่องพูดเรื่องอะไรแต่ แนวทางการรบเนี่ยให้ทหารเป็นคนดำเนินการ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อให้ทหารดำเนินการโอกาสที่จะเปิดด่านนั้นแทบไม่มีเลย
ฮะ
นะดังนั้นฮุนเซนรู้ว่ารบแพ้
แต่ว่า
ก็จำเป็นจะต้องรบ ถ้าเผื่อไม่รบฮุนเซนจะเป็นยังไงฮะ เราต้องรอมาคิดดูว่าถ้าเผื่อฮุนเซนไม่รบ ประชาชนจะเริ่มเดือดร้อนจริงๆตอนนี้
อืม
นะประชาชนจะอดอยากจะ โดยเฉพาะการขาดเงินของประชาชน ที่ฮุนเซนดึงกลับจากประเทศไทยไป เป็นแสนแสนคนเนี่ย
ครับ
คนเหล่านี้ เริ่มเรียกร้องหางานทำ
อืม
ฮุนเซน ก็ไม่รู้จะหางานทำได้ที่ไหนนะฮะ
ฮะ
อันเนี้ยและอีกอย่างหนึ่งเงินของประเทศเนี่ยมันหมด
ครับ
ถึงกำหนดที่ต้องใช้เวลา หนี้สินประเทศต่างๆถ้าเผื่อฮุนเซนเนี่ยเบี้ยวการใช้หนี้สินประเทศต่างๆ
อืม
สิ่งเหล่านั้นจะบอกทันที นะฮะ
อืม
ฮุนเซนจะหมด ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มหมดแล้วนะหมดเครดิตหมดอะไรกับประเทศต่างๆ
อืมฮะ
แล้วก็คนสำคัญประเด็นสำคัญคือถ้าเพื่อเราปิดด่านอยู่ คนที่มาลงทุนเรื่องการซีโนการฟอกเงิน และการลักลอบส่งทีวีเถื่อนต่างๆ
อืม
อันนี้สำคัญนะคือการลักลอบส่งทีวีเถื่อนต่างๆซึ่งมันมี
ส่งอะไรนะ อะไรเถื่อนนะ
ทีวีครับ ทีวีเรื่องการถ่ายทอดฟุตบอลเถื่อนการถ่ายทอด
อ๋ออ๋ออ๋อ
ภาพยนตร์เถื่อนอะไรเงี้ยอันเนี้ย
อืมอืม
มันอยู่ในกัมพูชา
ครับ
นะเพราะฉะนั้นไอ้การละเมิดลิขสิทธิ์ ของ ภาพยนตร์ของ สมาคมฟุตบอลโลกของยูฟีฟ่าของอะไรพวกนี้มันเกิดจากกัมพูชานั้นเพราะฉะนั้นคนพวกนี้อาจจะถอนตัวออกจากกัมพูชา
ฮะฮะ
ไป ลงหลักปักฐานที่อื่น เพราะมันไม่สะดวกแล้ว
อืม
นะ
ดังนั้นนี่ก็เลยต้องก่อสงครามอย่างน้อยนี่ที่เท่าที่ฟังมาคือว่าอย่างน้อยนี่มันต้องปรากฏเรื่องต่อที่ประชุม UN ให้ได้ซะก่อน
ครับ
แล้วก็จะได้
ครับ
มีประเทศที่สามที่สี่เข้ามาแก้ไขปัญหา และจะเป็นผลดีกับกัมพูชาประมาณนั้น
มันน่าจะเป็นผลดีมากกว่าที่ยังมีโอกาสที่จะได้เปิดด่านเร็วขึ้นกว่าเพราะว่าถ้าเผื่อจะเปิดด่านตามระบบของกองทัพไทยก็คือ
อืม
เราจะต้องคืนพื้นที่ต่างๆให้กับกองทัพก่อน
ฮะ
ใช่ไหมที่ด้าน การคืนพื้นที่ต่างๆเนี่ยฮุนเซนรู้สึกเสียหน้ามาก แต่ถ้าเผื่อการมีการเจรจาต่อรองแล้วนะครับ ถึงการเจรจาต่อรองภายใต้การดูแลของประเทศอื่น
ครับ
นั้นการคืนพื้นที่การคืนอะไรมันก็ต้องมี ระบบ คล้ายกับทำก็เป็นการเจรจากันภายใต้ การดูแลของสหประชาชาติหรือประเทศอื่นคุณเซนก็จะไม่เสียหน้าถึงจะคืนพื้นที่ก็ไม่เสียหน้า
อืม สุดท้ายจะมีการใช้อาวุธหนักกันไหมรอบนี้นี่ วันสองวันนี้นี่ท่านคิดว่า
ในใจผมนะคิดว่าฮุนเซนเนี่ยมาถึงทางตันแล้วนะครับ
BM 21 อะไรเนี่ย
มาถึงทางตันแล้วถ้าเผื่อไม่ใช้กำลังรบเข้ามาไอ้นั่น
ฮะ
นะฮะก็คงจะ ถ้าเผื่อปล่อยให้และอีกอย่างนึงถ้าเผื่อปล่อยให้รัฐบาลไทยเนี่ย จัดตั้งผ่านไปได้ระยะหนึ่ง
ครับ
นะครับการแก้ไขปัญหา ชายแดนกัมพูชาเนี่ย มันจะเป็นระบบมากขึ้น
อืมฮะ
นะฮะมันจะเป็นระบบมากขึ้น จะเป็นระบบเช่นการประชาสัมพันธ์ซึ่งเราอ่อนด้อยก็ต้องมีการปรับปรุง
ครับ
แน่นอนในรัฐบาลนี้นะครับการพูดความจริง ต่างๆออกมาก็จะมากกว่ารัฐบาลก่อน
อืม
คุณอนุทินคงพูดเรื่องต่างๆออกมาได้โดยที่ ไม่ต้องกลัวกัมพูชาเปิดเผยเรื่องอะไรมากกว่าคุณทักษิณ
ครับอืม
นะฮะเพราะฉะนั้น มันเป็นห่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการเคลื่อนไหวทางทหารก็แล้วแต่คุณเซนจะตัดสินใจเอา
ถ้าพูดกันแบบนั้นหน่อยได้อย่างนี้ได้ไหมว่า3-4
มันมีแต่
วันนี้ถ้าฮุนเซน ไม่ทำอะไรนี่นะ อาจจะแพ้ยาวเลยแพ้ยาวเลย
ครับ แพ้ยาวเลย
อืม
พอแพ้ยาวแน่ถ้าเผื่อคุณเซนไม่ทำอะไร
คือแพ้ยาวนี่ด่านก็เปิดไม่ได้โน่นนี่นั่นก็
ครับ
ทำไม่ได้อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่
อืม
แต่ถ้าทำก็แพ้เหมือนกันนะคะ
<laughs> ทำก็แพ้เหมือนกัน
ทำก็แพ้ทำมาแพ้แน่นอน
แต่ว่าแต่มีแต่ใช่ไหม
ครับแต่มีโอกาส ที่จะเจรจาเปิดด่านได้เพราะ ฮุนเซนรู้ดีนะครับว่าประเทศไทยเนี่ย เป็นประเทศที่เชื่อฟังสหประชาชาติมากที่สุดในโลก
สรุปก็คือจะเปิดสงครามเพื่อให้ มีมือที่สามประเทศที่สามที่สี่นี่เข้า
มาเปิดด่าน
มาช่วยเขมรทั้งการเปิดด่าน
ใช่
ทำโน่นทำนี่
ครับนั่นคือความหวังของกัมพูชา
อ๋อ
แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องเปิดด่านตามคำเรียกร้องของทางสหประชาชาติหรือเปล่าคะถ้ากัมพูชายังไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงที่เราต้องการ
การปฏิบัติตามข้อตกลงนั่นกัมพูชาอาจจะปฏิบัติ นะครับแต่เพียงแต่ว่ามันต้องย้อนกลับมาเข้ามาสู่กระบวนการเริ่มวัดที่ใหม่เริ่มอะไรใหม่มีตัวแทนสหประชาชาติมาดูแลคุณเซนก็จะไม่เสียหน้าอะไรมากครับ
อืม อืม
อาจจะเสียแต่ก็รู้สึกว่าอ๋อเรายอมเพราะว่าต่างชาติเข้ามา
อ๋ออ๋อ
ใช่ประชาชนกัมพูชาก็ไม่ได้ยอมเพราะว่าแพ้ประเทศไทย
ฮุนเซนก็ไม่ได้โง่ถ้างั้นดูแล้วนะมันคือด้านดีนะหน้าด้านประมาณนั้นแหละ หรือยังไงครับ
ฮุนเซนไม่โง่ฮุนเซนเป็นคนฉลาดกับเราเยอะ
นี่เลยฉลาดแต่โกงใช่ไหมโกง
ฉลาดหรือเจ้าเล่ห์ท่านนันทเดช
เจ้าเล่ห์
เจ้าเล่ห์ใช่ใช่คุณหมิวพูดถูกว่าเป็นเจ้าเล่ห์
เจ้าเล่ห์
เจ้าเล่ห์กับเราเยอะ
แหม่สัมภาษณ์เรื่องฮุนเซนนี่เหนื่อยเหนื่อยนะ
เหนื่อยค่ะ เอาละค่ะวันนี้ได้ประเด็นนะคะขอบพระคุณท่านนันทเดชมากเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ ฟังแล้วก็แอบรู้สึกหวั่นใจเพราะท่านนันทเดชมองว่าวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยสุ่มเสี่ยงนะคะพี่สำราญ
ใช่ใช่คือเขาต้องทำให้เป็นเรื่องให้ได้แหละ
ค่ะ
มันจะได้ดังที่ UN ถ้าเขาแพ้ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็มีประเทศที่3ที่4เข้ามายุ่มย่ามด้วย
คือเหมือนหาทางลงได้ว่าอย่างนั้นเถอะ
หาทางลงใช่
อันนี้เป็นเรื่องความมั่นคงไทยกัมพูชานะคะส่วนพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2นะคะท่านก็จะปฏิบัติหน้าที่แม่ทัพอีกไม่กี่วันแล้วนะคะท่านจะเกษียณอายุราชการ
วันอังคารหน้านี่ก็เกษียณแล้ว
30 กันยายนนะคะ